มีคนอยู่ข้างบนซะด้วย อันนี้ท่าทางจะตี้ใหญ่
I will send you to Jesus.
มันตายตายมันตายตายมันตายตาย
ร้อยกว่าเมตรเลยเหรอวะเนี่ยฟ้าจัด
โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะ ผม THEROCKMUMMY นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม AfterMath นะ ผมไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นเกมนี้มาก่อนหรือเปล่านะ เกมนี้อยู่ใน Roblox มาน่าจะนานอยู่นะ ถ้าผมดูจากประวัติเกมจะไม่ผิดนะ มันเป็นเกมนี้คล้ายกันกับ DayZ หรือว่าเกมนี้คล้ายกันกับ SCUM ที่พวกคุณเคยดูกันนะฮะ แต่มันมาในเวอร์ชันของ Roblox นะ ตอนผมเห็นตอนแรกๆผมก็freak out อยู่นะ แบบแม่งงงๆจู่ๆไอเกมนี้มันแบบภาพมันโคตรสวยเลยนะฮะ ลองมาดูgameplay กันนะว่ามันจะสนุกอย่างที่มันได้เผยแพร่ออกมาให้เราเห็นกันหรือเปล่านะฮะโอเคขอบคุณครับสิบแปดคน
ใช่สามสิบแปดคน
ตอนนี้กูตอนนี้กูเฟื่องฟูมาก กูเจอ cereal I found a cereal
ทำไมภาพสวยจังวะ
เย็บ เยี่ยยังกับวอซี
รออะไรอ่ะ
ทำไมภาพสวยจังวะกูปรับภาพสวยมาก
เจอคนแล้วกูสู้ไม่ได้นะพูดจริงทำไปเล่นไป
อ่าอ่าแล้วเลือดเพิ่ม วันแล้วไอ้เหี้ย
ขอลูกซองสักกระบอก ลูกซองสักกระบอกจะขอบคุณ จะรัก จะรักอย่างรุนแรง
ไปกูเจอปืนแต่กูไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ากูไม่มีกระสุน
โอ้ยเชี่ย ใช่เหรอเช็ดแม่งมันเจอปืนไม่เข้ามาแม่งเจอปืนแล้วอ่ะกูเจอแต่ขนมปังไอ้สัตว์
กูเจอแต่ไอ้เศษ potato กับซีเรียลจุดสองสอง แอล อาร์
ไอ้เชี่ยปืนพก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ปืนจุดสี่ห้า เอ ซี พี จุดสี่สี่จะเจอกระสุนจุดสี่สี่นะ
บ้านนายกรัฐมนตรีมึงอยู่ตรงไหนกันใครคือ วี อาร์ Sigma Skibidi Yo เหี้ยอะไรไอ้สัส
We are Skibidi
คือเหี้ยอะไร วี อาร์ Sigma Skibidi
มึงก็เห็นมึงก็เห็นมีคนพิมพ์อ่ะ
โอเคครับพอทีนี้เราเข้าเมืองมาแล้วนะ คือตี้ผมมันเน้นบวกนะ มันมากัน ห้าหก คนนะ แต่ตี้อื่นมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับ คือตี้มันสามารถเต็มได้หลายคนมากนะ ตอนนี้ผมอยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้เว้ย ผมกำลังจะไปเมืองใหญ่เมืองกลางที่ที่มันมีคนยิงกันเยอะๆนะ พยายามหาปืนไปยิงเขานะฮะ
ไหนพวกมึงอยู่ไหน
เมือง เกิดเมืองแล้ว
Squad Squad invitation get เทพซ่าโอเคจอยโอเคอยู่ไหนวะ
เข้าเซิร์ฟถ้าเข้าเซิร์ฟเดิมก็คือมันมีเข้าไว้นี่เลยดีกว่า
เฮ้ยเชี่ยเสียงปืน
เข้าตีเลย
ไหนมัน join squad ยังไงอ่ะ
Tab แล้วก็ตรงกด G อ่ะ กด Tab แล้วตรงที่มันมีปุ่มกด G อ่ะ
squad อ่ะเอาอันเนี้ย squad invitation อันนี้ไงเอานี่ไง
โอ้โหเชี่ยเสียงปืน
โคตรดังเปียงเปียงกูเลยเหี้ย
เก้ามม Parabellum Tac Suit
ไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟฉาย
มึงอยู่ไกลกับกูสองพันกว่าเมตรเลย
สองกิโลสองกิโลเพื่อนแค่สองกิโลไม่
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้เฟิร์ส
เกินใจ
เฮ้ยมึงอยู่ไกลกูจัดไอ้เกสเฮ้ยแต่กูขอสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อยู่โคตรไกลเลย ฆ่าตัวตายแม่ง
ปงปืนไม่มีปงกระสุนปืนไม่มี
เดี๋ยวเดินเข้าพาราไดซ์นะเพื่อน
โอเคฮะอย่างที่ทุกคนได้ยินนะฮะชัดเจนแจ่มแจ้งนะฮะว่ามันจะมีเมืองเดือดในเกมนี้นะชื่อว่าเมืองพาราไดซ์นั่นเองนะเดี๋ยวผมตัดไปฉากเมืองพาราไดซ์เลยดีกว่านะว่าพาราไดซ์มันจะมีใครให้เรายิงบ้างนะครับ
นี่กูจะไปนี่
ในพาราไดซ์ยิงกันเยอะมาก โอเคแล้วมีซอมบี้หนึ่งตัว ไม่ดิสองตัวนี่หว่า อุ้ยพาราไดซ์
เป็นของเป็นของ
กะโหลกสองดาว เออจริงๆตอนแรกผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าไอ้รถไอ้เหลืองๆพวกนี้มัน search ได้ป่ะนะฮะแต่เพื่อนผมเนี่ยแม่งอยู่เมืองอื่นนะมันอยู่ห่างจากผมพันกว่าเมตรนะฮะผมบอกเลยตอนแรกๆผมก็นึกว่าเออมันอยู่ใกล้ๆกันเมืองกับผมผมจะพามันไปหาปืนพาไปยิงคนซะหน่อยนะหัวจะปวด แม่งดันเดินช้อปปิ้งอยู่เมืองฝั่งตรงข้ามนะไอตอนแรกเราก็จะไปยิงคน ทีนี้กลายเป็นว่าต้องเอาตัวรอดในเมืองแทนนะซอมบี้แม่งเยอะอย่างกับฝูงมดนะครับตอนนี้ รู้เรื่อง โอเคนะครับหลังจากเดินไปเดินมาในที่สุดมันก็ได้ปืนสักทีนะฮะแล้วก็ reload แล้วก็ยัดใส่พร้อมที่จะลุย
เนี่ยอยู่ซ้าย
ไม่ซอมบี้ก็คนเข้ามาเหอะกูมีห้านัดพร้อม
ลูดลูด
เฮ้ยเฮียนี่เคย โหกูเจอสามกูเจอตี้สามคนว่ะ
ได้ยินเสียงปืนมาแต่ไกลเลย
มันเจอคนมันมีปืนอ่ะ
มีแต่ เอ็ม เก้าที่ไม่มีกระสุนอะ
มันไม่เจออะไร
แต่มันโดนปืน
มีแต่
เกถ้ากูจะ
กูกูมีทั้ง
ไฟฉายอ่ะ
กูจะไม่ฆ่ามันกูต้องทำไงวะ
สามนัดไอ้เหี้ย
M M เก้าใช้อะไร
ไม่ฆ่า
M เก้าใช้พาราเรลปะ
เออไม่ฆ่ามันนะงั้น
เอ็มบาเลต้า เอ็ม เก้า ใช้เก้ามม
พาราเอ้ยมีอ่ะ
มีมี
อยากได้อยากได้อยากได้
ทิ้งละทิ้งละทิ้งละ
โอเคครับจากเสียงปืนที่ทุกคนได้ยินนะฮะไอตึกข้างหน้าที่ผมยืนอยู่นี่แม่งมีคนอยู่ข้างในประมาณสามคนนะผมพยายามจะเข้าไปฆ่ามันด้วยปืนกระสุนที่มีรวมๆประมาณสิบนัดนะฮะซึ่งแม่งเป็นวิธีคิดที่ ค่อนข้างโง่เลยนะฮะ
แล้วแล้วเป็นกระบวนท่าของอะไร
ของเรานะ
เออ
ของเรามันตะกแตน
วายระบบชิบหายตั๊กแตนหน่ำแนมวะ
ปรมาจารย์นี่ยิบมันเลยด้วย
ตะก ตะกแตนเขา
ต่อไปอัพอะไรต่อไปอัพอะไรเกต
ตะกแตนเขาว่ามีแรงแรงอะไรวะที่มันต่อยแรงมากเลยวะ
อัพ อัพที่ไหนก็อัพที่อะไรก็ได้ตามสบายเลย อันชอบอันไหนก็อัพเลยอะ
อืม ตั๊กแตนเหมือนในบากีป่ะ
รออะไรอะ
ต่อสู้กับตั๊กแตนอะ ไม่รู้มันกดยังไงวะ
มีโค้กว่ะเก็ตมีโค้กแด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 กโค้กโค้กโค้ก
ไหนไหนไหน
ในตู้ในตู้ด้านขวา
อืม
อ่ามา
มึงอัพอันเนี้ยอัพอะไรก็ได้เพื่อนตามสบายอะ
เนี่ยอันอันนี้กดยังไง
ไหน กดเร็วๆ
โอ้ยเฮียเฮ้ยกูฆ่าไปสามตัวเฮียตาย
X Y อะแบบ กดเรียง X
ใช่เหรอ
เรียบร้อยกูโดนยิงหัวหมุน
พาราไดซ์ใช่ปะ
สรุปกลับมาเริ่มใหม่หาปืนท่องนานกูไม่ไปบุกมันก็จบแล้วเวนบัดซบโคตรโคตร
เอ้ยแต่แต่
เฮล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 ยิงมันหน่อย
ใครอะ
มีปืน
ยิงยิง
มันมีปืน
ไอ้ตัวด้านหลังอะ
ยิงยิงยิงช่วยมันหน่อยยิงช่วยมันหน่อย
เนี่ยตัวนั้น
มีแต่มีด
เอ้ามีลูกซองไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้เหี้ย
ลูกซองไม่มีกระสุน
โอ้จบแล้ว
เย็ดแม่
ถอยเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยขับรถชนแม่งได้ไหมวะ
ยาก
รู
ไปปะพุ่งมา
ไอสัตว์
้
ดิ
แม่งไม่ยอมชน
เออ
ที่มันไม่ตาย
โชคดีน้องรัก
รถกูติด
<chuckles>
<chuckles>
เหี้ย
ชีวิตมึงดูรันทดเนาะน้อง
โดนดาบกูกว่าปังตอสับละ
ชีวิตมึงดูรันทดเลย <chuckles>
เฮ้ย
สั้น
กูตาย รถกู
<chuckles> ชีวิตมึงรันทดนะน้องไอ้เหี้ย
ไปรับให้หน่อย
<chuckles>
กูมีอะไรเลยต้องช่วยอะไรกูทำอะไรไม่ได้
โอ้ย
เออรถกู
ชีวิตกูไม่มีเหี้ยตอนนี้
โอ้ย
ที่บ้านไม่มีปืนไม่มีเหี้ยอะไรสัก
โอ้
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูปืนไม่มี
อย่าง
ไอ้กูเล่นไม่ได้เลยกูขำโอ้
กระสุนไอ้เหี้ย อืม
เลือดไม่เลี้ยงสมองไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสลบ
มีจุดสองสองสาม ไม่เจอ
มีปืนโท
ไอ้เหี้ยต้องไล่ซี่ตูด เอ็ม สอง สี่ เก้า อย่างงี้ไปเรื่อยๆจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไปหาเมืองอื่นเล่นฟาร์มของก่อนแล้วก็มายิงแม่งวะ
ไม่ได้เอ๊ะเราต้องไล่ซีตูดมันเลยนะ
เราไม่มีปืนไอ้เหี้ยกูอยากได้เก้ามม ยิงกระบาลแม่งก็ยังดี
บอกเลยต้องไล่ซีตูดมัน
ไม่มีปืนเก้ามมเลยแม่งหายากชิบหาย
เอ้ย hunt me if you can Paradise
เจ็ดแม่
เยโด อาจจะอาจจะ
อย่างน้อยขอรถคืนได้ไหม
<chuckles>
คุยขำชิบหาย
ใครไปเอาก็ได้อะใครไปใครไปเอาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพยายามไปเอาไอ้เหี้ยกูเจอพวก ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตกูเลย เฮ้ยทีสองสองหกนี่เหี้ยกูได้ปืนแล้ว
นั่นแหละประโยชน์ของแท้
มึงอยู่ตึกไหนมึงอยู่ตึกไหนมึงอยู่มึงรอกูเลยมึงรอกูเลย
เอ้ย
โอเคนะฮะหลังจากที่ผมได้ปืนแล้วนะผมก็พยายามหาอาคารเข้าไปข้างในนะครับเพราะตอนนี้อยู่เป็นตอนกลางคืนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะฮะหนีซอมบี้ด้วยนะครับเราเลือกไปสู้ซอมบี้จำนวนที่มันน้อยกว่าเช่นสามตัวนี้นะฮะแล้วก็ ไปหาที่อื่นที่หลบภัยแล้วก็ฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ไง
เข็มทิศ มีเข็มทิศด้วย
สิ่งที่ตามหา เดี๋ยวเจอสิ่งที่ตามหาแล้ว ในวิชั่นไงเพื่อน
ห้าห้าจุดสี่ห้า
ไม่
โอ้ย
โอเคนะหลังจากที่ขึ้นมาในอาคารนั้นเสร็จนะฮะเราออกมาจากอาคารที่มันมีซอมบี้สามตัวนั้นผมก็ขึ้นมาในตึกเอกสารนะที่มันมีแต่ออฟฟิศแล้วก็มีแต่สำนักงานเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้ผมก็เลยเช็คข้างในและข้างนอกก่อนนะมันมีคนอยู่หรือเปล่านะกลัวเดี๋ยวแม่งมาตุ๋ยหลังกูเดี๋ยวกูตายอีก
อุ้ยมีกระสุน
นะครับ ตรงนี้เจอน้ำเจออาหารอะไรเพียบเลยกระเป๋าก็มี มีรักเทปด้วย กระเป๋าทั้งสองใบ
เจอแบตเตอรี่ เจอเก้ามมพาราลัมพร้อมแบบกระเป๋า
search คอมพิวเตอร์มันจะเจอเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
มีเข็มทิศ
โอ้ยในที่สุดกูก็เจอสิ่งที่มันใช้ได้ทีเหี้ย
หมวกกันน็อก
เจอ
เฮ้ยได้หมวกกันน็อก
โห
เจอปืนจุดสองสอง แอล อาร์ เอ้ยมีปะ
จุดสองสอง แอล อาร์ ไม่มีป่ะ
มี
เดินเทคดาวน์
โอเคทีนี้ทุกคนสังเกตอะไรไหมฮะเวลาผมออกมาข้างนอกนะผมจะวิ่งแจ้นแบบวิ่งไวมากๆเลยนะเนื่องจากว่าซอมบี้จริงๆในเกมนี้มันวิ่งในความเร็วที่มันเท่าเรานะถ้าเกิดมันถึงตัวเราเมื่อไหร่หรือถึงเป็นฝูงคือมันตีเราสลบได้เลยนะครับ ซึ่งไม่เป็นอะไรที่โคตรเกรียนเลยนะผมโดนไปสามรอบแล้วนะคือแต่ยังไม่เคยตายเพราะซอมบี้สักทีไม่เหมือนเพื่อนผมนะฮะเพื่อนผมมันตายเพราะซอมบี้เนื่องจากหนึ่งในสาเหตุนั้นเพราะว่ามันยิงซอมบี้สู้กับมันนะฮะแต่ผมไม่ได้ยิงสู้กับมันนะผมพยายามวิ่งหนีแล้วก็ตีมันทีละตัวทีละตัวนะแล้วก็อยู่ในอาคารไว้นะฮะ โอเคครับไม่ว่ายังไงหลังจากนี้นะเดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าเลยกันตอนกลางคืนเนี่ยเราจะฟาร์มของอย่างเดียวเราจะหาของเพื่อที่เอามาใช้สู้กับคนตอนเช้าอย่างเดียวเพราะต่างคนต่างมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตัดไปตอนเช้ากันไป
ไปเจอเข้าบ้าน โอ้ย
เฮ้ยคน
เฮ้ย
ยี่เกตไอ้สัตว์
มึงโอ้
ผมได้ปืนแล้ว
กูกดยิงไว้อย่าง กูเปลี่ยนลูกซองมายัดหน้าด้วย
<laughs> ไม่กูก็งงว่าพวกมึงอยู่ด้วยกันแล้ว
เฮ้ย
ตายตายตาย
เพื่อนเออเพื่อนกูยิงไม่หยุดเลยไงเมื่อกี้เสียงแบบตึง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 
ไป
ไปไป let's go วิเกตออกมาดิ
มาตายแล้วใช่ไหม
ตายตายตายจุดสองสองเลยแมงตัน
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ไอ้สัตว์โดนกูปั๊มหัว
แวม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 เฮียรู้ คือตอนแรกไอเราก็ไม่รู้เนี่ยว่าอาคารเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีคนเดินเข้าไปชั้นสองเห็นเล็บขบใครไม่รู้แม่งโผล่มานอกประตูเลยถีบประตูเข้าไปดูปรากฏว่าเจอปืน แบบจ่อหน้ากูอยู่เลยกูก็เลยยิงให้รู้เรื่องเลย ดีนะยิงชนะมันไม่งั้นเดี๋ยวกูได้กลับไปเดินใหม่บอกเลยเดียวคนเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมีปืน
ตรงไหนตรงไหน
ใครไม่รู้ใครไม่รู้เอา
ตรงไหน
เอ้า
ฝั่งด้านล่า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 ง
ไม่รู้ไม่รู้ ใช่เหรอ
เอาละทุกคนไอคนที่ผมยิงไปสงสัยเพื่อนมันคงมาแก้แค้นนะมันยิงเพื่อนผมมาแต่ผมไม่รู้วิธีกระสุนว่ามันยิงมาจากทางไหนผมเลยยิงสวนมันไปไม่ได้นะแต่ผมพยายามหาวิธีกระสุนก่อนว่ามันยิงมาจากทางไหนแต่กูจะสวนให้
โอ้ยแรมอย่าบอกแล้วมันคือไอสัตว์สองนัดไอส้นตีน
กูมีกูมีกระสุนอยู่สี่สิบนัดไอ้เหี้ยกูได้มาจากตัวแม่งน่ะกูซัดเข้ากระบาลมัน
เหี้ย
ไม่ได้ยินเสียงอยู่ใช่
ฟาฟาปูเกรฟ
มันนึกว่ามึงยิงกันไหน
ศพฟาฟากลู
ก็กูได้ยินเสียงตัวแม่งตับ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  แม่งสับเป็น
โอ้ยโห มึงได้ยินเสียงปะสไนแบบ
ได้ยินเลย
แอนตี้ไบโอติกแอนตี้ไบโอติก
เสียงสไนอะเมื่อกี้
กูเห็นแล้วอยู่ในบ้านฝั่งที่กูมา
มาขนาดมาขนาด
อะไรละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นปะ
อุ้ยเหี้ย โอ้มึง
ดูชื่อดีๆ
รูดเลยเหรอไกลจัด
ใครวะ
โดนปะ
ใครอยู่ไหนเชี่ยอะไรวะ
ตาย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 
สวยสวย
โดนโดน
ใครวะ
เฮ้ยยิงจากฝั่งไหนวะ
โอ้ย นี่นะ สองตัวสองตัว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหนมาที
บ้านเนี่ยบ้านบ้านติ๊กติ๊กติ๊กแล้วติ๊กแล้วมาแล้ว
โอ้ อยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ด้านบนเหรอ
ตรงตรงตรงที่พวกมึงยิงกันนั่นแหละ
บ้าน
ไม่
เอ้ยใคร
หลังไหนวะ
แน่ใจว่ะ
ใครมีจุดสามศูนย์แปดวินไหมสามศูนย์แปดวินอะ
กูมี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 แปดนัดมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมาหากูมาหากู
ไม่มี
อยู่ไหนวะอยู่ใกล้ๆมึงเลย
กูกูอยู่ในห้องอยู่ห้องนี้
ไปเอ้ยกูโดนเลยอ่ะ
ไหนวะอยู่บ้านหลังไหนวะ
บ้านข้างๆเราเนี่ยบ้านนั้นด้านซ้ายเนี่ยถ้านับจากบ้านสีแดงของบ้านเรา
ด้านซ้ายนี่ใช่ปะโอเคโอเค
ในบ้านเนี้ย
อยากไกล
ยี่กูปีนมาแม่งยิงกูไม่โดนเฮีย
เดลิตัน
นี่ไง กูเห็นหัวมันแล้ว
ทำไมทำไมมันคมกับกูจังอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้เจ็บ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 
อุ้ย
อุ้
ไหน
มันให้แม่น
ยใคร
ตรงไหนอะ
จัดเลยเหรอ
มีแบนเดดปะ
เออดีอ่ะกูโผล่
บ้านนั้นแหละ
มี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 
แป๊บเดียวอ่ะ
เดิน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 
ดรอปแล้วดรอปแล้ว
น่ากูดรอปแล้วกูดรอป
แม่ กูไม่ขึ้นละ
กูโผล่นิดเดียวอ่ะโผล่ปุ๊บ
บ้านไหนวะมึงมาร์กได้ปะ
ปั๊บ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 เออ
เนี่ยเนี่ยบ้านฝั่งเนี้ย
แตกเลย
เนี่ย
โหเฮียอย่างใกล้เลย
เหี้ยโอ้
ใกล้ๆเลยตรงข้ามบ้านเราไอ้เหี้ย
ตรงข้ามใช่ไหม
ตรงข้ามเลย
เฮ้ยเฮียลูกซองลูกซองพ่อตาปืนโตยัดสองนัด
ข้างเลย ชั้นเกือบสุดท้ายไม่ไม่ใช่
เฮ้ยมึงระวังขึ้นไปแล้วหัวแตกนะเว้ยนั่นไงกู
อย่าง
นั่นไง
ว่าแล้ว
แต่นี้ที่มันรอยิงอยู่กูขึ้นไปสามรอบเลย
เย็ด มันให้กูแม่นจริง
จะใช่ละ
ไอ้ไข่เชียว
ไอ้ไข่เจียวแม่มึงตาย <laughs>
ไอ้ยังมาด่ามึง
ดาวมึง
แม่มึงถ่ายรูปคาลี
อี อีครับ ครับ อีดอก
อืมไม่มีของใช้ได้
ไอ้เหี้ยเอ็มสองสี่เก้าเลยเหรอวะ
โดน
อุ้ยแอนตี้
กูแดก ไปสาม ตัว
มี antibiotic ไหม
มันบอกมาจากฟาร์มของไปฆ่ากูอะ
หาคูณแปดหน่อยดิ
กูออกเกม
อยู่อยู่อยู่เนี่ยอยู่ในเนี่ยอยู่กับกูอยู่
หนี
เหี้ยเหี้ย
มันบอกมันจะฟาร์มของมาฆ่าเราอะ เอาเลยฟาร์มของมาฆ่ากูเลย โอเคครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่รู้จักผมนะผมนะทำช่อง YouTube ชื่อว่า THEROCKMUMMY นะครับแล้วก็ TikTok นะฮะก็มีบ้างนะครับลงไปบ้างนะใครทุกคนที่ดูคลิปนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมจะทำคลิปใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่งกลับมาทำ YouTube ได้ไม่นานนะเพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จนะฮะ โอ้งานเยอะมากช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำ YouTube ยาวๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอกันไปแล้วบ๊ายบาย